สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ ทุกคนได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนี้หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ว่ามีเงินชราภาพไหม แล้วเราจะได้สิทธิประโยชน์อะไรจากการที่เราทำประกันสังคมมาตรา สี่สิบ บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็นำข่าวสารมาจากสำนักงานประกันสังคมมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา สี่สิบ นะคะ ที่หลายๆคนอยากรู้ เรามาดูกันก่อนเลยนะสำหรับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ทางเลือกนะคะ นั่นก็คือทางเลือกที่หนึ่ง เราจะจ่ายเงินสมทบอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนนะคะ และสำหรับทางเลือกที่สอง จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ทางเลือกที่สาม จ่ายอยู่ที่ สามร้อย บาท ซึ่งสำหรับสามทางเลือกนี้นะคะ เราสามารถรับเงินชดเชยกรณีที่เราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วมีคุณหมอเขียนใบรับรองแพทย์ให้ตรงนี้ถ้านอนโรงพยาบาลจะได้รับวันละ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าคุณหมอเซ็นรับรองว่าให้นอนอยู่บ้านตรงนี้ได้รับวันละ สองร้อย บาทนะคะ ซึ่งสำหรับแผนที่หนึ่งและแผนที่สองจะสามารถรับได้สูงสุดถึง สามสิบ วัน ส่วนแผนที่สามนะคะ จ่าย สามร้อย บาทเนี่ยจะรับได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัน แต่สำหรับเงื่อนไขกรณีการรับเงินชดเชยการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย เราจะต้องมีการส่งเงินประกันสังคม สามในสี่เดือนก่อนเจ็บป่วยนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราส่งอยู่ในเงื่อนไขเมื่อเรานอนโรงพยาบาลมีใบรับรองแพทย์เราสามารถนำไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมได้เลย เจ็บป่วย ห้า วันได้วันละ สามร้อย ก็คือรับเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะอยู่ในแผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม แต่ถ้าหากว่าใครต้องนอนโรงพยาบาลนานๆนะคะ ในหนึ่งปีแผนหนึ่ง แผนสอง รับได้สูงสุด สามสิบ วันรวมกันนะคะ และแผนสาม ได้ถึง เก้าสิบ วัน ก็คือเอา สามร้อย คูณได้เลย ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แต่ว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลได้ เพราะว่าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะใช้สิทธิ์จากบัตรทองอยู่แล้วนะคะ ก็คือเรามีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ไหน เราก็สามารถ เข้าตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทองเลย ไม่ได้เลือกโรงพยาบาลได้เหมือนกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า นะคะ ตรงนี้ก็คือต้องแจ้งก่อน เพราะว่ามีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายๆคน นำ เพราะว่ามีผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าทำไมเลือกโรงพยาบาลไม่ได้ นั่นก็คือเราจะใช้สิทธิ์ตามบัตรทองของเรานั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเสียชีวิตนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้เนี่ย แผนหนึ่งแผนสองจะสามารถรับสูงสุดได้ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท และแผนที่สามจะสามารถรับได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ทุกกรณีนะไม่ว่าเราจะตายด้วยกรณีอุบัติเหตุ กรณีเจ็บป่วยตรงนี้นะคะ สามารถเบิกเงินตรงนี้ได้หมดเลย ทางเลือกที่หนึ่งนอกจากที่จะได้รับค่าทำศพมา สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราจ่ายเงินสมทบมาเกิน หกสิบ เดือนก่อนที่เราจะเสียชีวิต ตรงนี้เรายังได้รับเงินสงเคราะห์เพิ่มให้อีก แปดพัน บาทด้วย ก็เท่ากับว่าแผนหนึ่งกับแผนที่สอง ถ้าเราส่งเกิน หกสิบ เดือน เราจะได้รับเงินค่าทำศพสูงสุดไปเลยก็คือ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ส่วนทางเลือกที่สาม จะได้รับค่าทำศพ ห้าหมื่น บาท ไม่มีเงินสงเคราะห์กรณีตายเพราะว่าไม่ได้คุ้มครองเนื่องจากว่าได้ ห้าหมื่น บาทก็คือได้เยอะอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราตายจากการเจ็บป่วย เงื่อนไขของเขาก็คือเราจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนใน สิบสอง เดือนก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะคะ ถ้าหากว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุตรงนี้จ่ายเงินสมทบมาเพียง หนึ่ง เดือนใน หก เดือนก่อนที่เราจะเสียชีวิตก็สามารถรับเงินค่าทำศพได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายๆคนอาจจะไม่รู้แล้วก็บอกว่าส่งเงินไปเนี่ยทิ้งเปล่า จริงๆไม่ได้ทิ้งเปล่านะคะ ประกันสังคมก็จะคล้ายๆกับประกันชีวิตที่เมื่อเราจ่ายเงินประกันไปแล้วก็ถือว่าเป็นเงินทิ้งเปล่าอยู่แล้ว แต่สำหรับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ตรงนี้แผนที่สองกับแผนที่สามมีสิทธิ์รับเงินชราภาพคืนด้วย ถ้าหากว่าเราอายุ หกสิบ ปีแล้วเราต้องการที่จะลาออกจากผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ แผนที่สองจะได้รับเท่าไหร่นั่นก็คือนำ ห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่เราส่งเราส่งมากี่เดือนก็จะได้รับเงินคืนเท่านั้นเป็นเงินชราภาพก้อนเดียวไปเลยนะคะ แต่แผนที่สามจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คูณจำนวนเดือนที่เราส่งมาได้รับเป็นก้อนเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นั่นก็คือเป็นเรื่องของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าจะได้รับความคุ้มครองกรณีอะไร เสียชีวิตขึ้นมาคุ้มครองอะไรบ้าง ซึ่งตรงนี้นะคะก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่ทางประกันสังคมนำมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบ ส่วนใครที่ต้องการจะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทำได้ง่ายๆเลยค่ะสามารถสมัครได้ง่ายๆที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ แจ้งเขาเลยว่าเราอยากจะสมัครแผนไหน แผนที่หนึ่ง แผนที่สอง แผนที่สาม และทุกแผนสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หนึ่ง ปีเปลี่ยนได้หนึ่งครั้ง เช่นปีนี้เราส่ง สามร้อย บาทอยู่ แต่ว่าเดือนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยากจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย บาทได้ไหม ปีนี้ทั้งปีส่ง หนึ่งร้อย บาท ก็คือไปแจ้งกับทางประกันสังคมก่อนว่าขอเปลี่ยนจาก สามร้อย ลงมาเป็น หนึ่งร้อย ร้อย ปีถัดไปเศรษฐกิจดีแล้วเราสามารถส่งได้สามร้อยเหมือนเดิมก็คือไปเปลี่ยนกลับได้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ทางประกันสังคมแจ้งให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบแล้วก็แจ้งเตือนว่าอย่าลืมส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ด้วยนั่นเองค่ะหากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ก็สามารถโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งให้บริการทุกวันนะคะตรงนี้เราสามารถโทรสอบถามได้เลยส่วนอีกเรื่องนึงนะคะตรงนี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการแจ้งเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนแล้วนะคะทุกคนทั่วประเทศสามารถรับสิทธิ์ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรีได้ไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวันสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียงตามสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะทางรัฐบาลได้มีการออกมาแจ้งเตือนให้กับผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุทุกท่านนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ได้แจ้งข่าวดีมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก แล้วนะคะว่าจะเริ่มแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับประชาชนที่มีสิทธิ์ทั่วประเทศได้แก่ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียงหรือว่าผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยรายเก่าแล้วก็รายใหม่ทุกกลุ่มอายุนะคะโดยสิทธินี้ครอบคลุมเฉพาะผู้ที่อยู่ในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสิทธิบัตรทองเท่านั้นผู้ที่อยู่ในสิทธิประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการตรงนี้ต้องรอประกาศอีกครั้งหนึ่งว่า จะสามารถรับสิทธิ์ตรงนี้ได้หรือไม่นั่นเองนะคะและสำหรับในเช้าวันนี้ก็เลยนำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ